สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกูรูรู้ลึกนะครับ รายการที่จะนำความรู้เข้ามาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าสถานการณ์ ทั่วโลกนะครับ เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์โคโรนานะครับ หรือ COVID-19 นะครับ สิ่งที่เราควรจะปฏิบัติให้ดีที่สุดก็คือการทำตามคำแนะนำของภาครัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงเข้าไปในที่ชุมชนนะครับเอาตัวเองออกมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือ รักษาความความสะอาด รวมถึงการตัวปิดตัวแมสนะครับ ป้องกันการติดเชื้อ สำหรับทางเดินหายใจ และจะดีกว่าไหมถ้าเราป้องกันการแพร่กระจายเชื้อเข้าสู่ชุมชน ด้วยการคัดกรองผู้คนที่มีความเสี่ยงหรือผู้ที่เป็นไข้ออกจากชุมชน ก็สำหรับตัวเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญที่ใช้ในการวัดและคัดกรองคนไข้หรือผู้ที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ ออกจากพื้นที่ตัวกล้องตรวจจับความร้อนถือว่าเป็นกล้องที่มีบทบาทสำคัญนะครับในการคัดกรอง ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวกล้องที่ใช้ในการตรวจจับอุณหภูมิ หรือตรวจจับคนไข้เนี่ย มันจะเป็นกล้องความร้อนที่มี ออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับ จะเป็นตัวคลื่นรังสีอินฟราเรดที่ตรวจจับความร้อนในช่วงอุณหภูมิคนในระยะที่ แคบๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีความแม่นยำสูงนะครับ หลักการก็คือตัวคลื่นที่ตรวจวัดความร้อนเนี่ย ถ้าเป็นอุณหภูมิในเกณฑ์ที่ต่ำกว่านะครับ มันก็ จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวนะครับ อย่างเช่นอุณหภูมิโดยประมาณไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า แต่ถ้าตรวจจับพบอุณหภูมิที่เกินกว่าที่กำหนดไว้ก็คือที่ สามสิบเจ็ดจุดหก นะครับ หรือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็จะมีแถบสีแดงขึ้นมานะครับ พร้อมกับการอะลาม ซึ่งสามารถคัดกรองได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากนะครับสำหรับการใช้เทคโนโลยีตัวนี้ในการคัดกรองปัจจุบันนะครับ ครับ แล้วก็ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ ตัวกล้องตรวจจับความร้อนยี่ห้อ Hikvision นะครับ ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกที่ได้รับความนิยมไปอย่างแพร่หลายนะครับสำหรับกล้องตรวจจับความร้อนยี่ห้อ Hikvision นะครับ Thermal Camera Bullet Body Temperature Screening นะครับ เป็นกล้องตรวจจับความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้ในการตรวจจับอุณหภูมิสำหรับผู้ที่มีอุณหภูมิสูงเกินกว่าเกณฑ์ปกติที่ตัวเครื่องได้ตั้งไว้นะครับ จะมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงอะลาม แล้วก็มีตัวไฟ แสดงผลนะครับ เมื่อพบคนที่มีความร้อนสูงหรือผู้ที่เป็นไข้นะครับ สามารถตรวจจับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำซึ่งสามารถตรวจจับได้หลายๆใบหน้าพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับ มีระบบ เอ ไอ Thermal Camera จับเฉพาะตัวใบหน้า โดยจะไม่จับ ส่วนอื่นนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องเช่นแก้วกาแฟนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่มีความร้อนอื่นๆบริเวณรอบข้างนะครับสำหรับตัวโหมดวิดีโอ Bispectrum Image Fusion นะครับก็คือการแสดงภาพทั้งสองแบบนะครับ ก็จะมีในส่วนการแสดงผลทั้งที่เป็นภาพความละเอียดสูงนะครับ ขนาด สี่ ล้านพิกเซลนะครับ และที่สำคัญคือภาพกล้องตรวจจับความร้อนนะครับ หรือ Thermography นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว ตรวจวัดอุณหภูมิสำหรับบุคคลที่เดินผ่านนะครับ บริเวณตัวหน้ากล้องนะครับ ตัวกล้องตรวจจับความร้อนนะครับ มีความแม่นยำอยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ และเมื่อใช้งานร่วมกับอุปกรณ์พิเศษนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าตัว Black Body นะครับ จะทำให้มีค่าความแม่นยำนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือมีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม บวกลบองศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ อย่าช้านะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นส่วนงานทั้งภาครัฐหรือภาคเอกชนนะครับ คุณก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยกันคัดกรองบุคคล ที่จะ มีไข้นะครับ เข้าไปในพื้นที่นะครับ ช่วยลดความเสี่ยงในพื้นที่ต่างๆได้นะครับ สนใจข้อมูลนะครับ ดูได้ที่แถบที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รายการกูรูรู้ลึกของเรานะครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้ามีข้อมูลเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เราจะมาอัปเดตอะไรให้โปรดติดตามชมในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ